EDT Top 10 by Travel Channel Thailand กลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับพี่ซันกับพี่ฝ้ายนะคะ กับรายการ EDT Top 10 by Travel Channel Thailand ของเรานะคะ
ใช่แล้วครับผม
ก็เบรกเมื่อกี้
อ่า
พูดอะไรไว้ก็ลืมๆมันไปก็ได้
<laughs> ไม่ต้องไปคิดเยอะ
อย่าไปจำอย่าไปจำ
มันเป็นการแสดงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่รีบแก้ตัวให้ก่อนเลย
อ่า
อ้าวมาถึงสถานที่ต่อไปดีกว่าคุณผู้ชมค่ะใครที่เคยไปเที่ยวที่ซิดนีย์เนี่ยจะต้องรู้จักร้านนี้เป็นอย่างดี
<laughs> ครับ อ่า
เพราะมันแบบมันอร่อยล้ำเหลือเกิน
อ่า
กับร้านนี้ค่ะ Monsoon Restaurant and Bar นั่นเองค่ะ การันตีความสำเร็จของร้านในเครือเดียวกับไทฟูในซิดนีย์จากเชฟผู้มีประสบการณ์กว่า 30 ปี เสิร์ฟอาหารสไตล์โมเดิร์นอิตาเลียนแท้ๆ สะดุดตากับเมนูพิซซ่าหน้าเหลี่ยมขนาดครึ่งเมตร แป้งบางกรอบ โรยหน้าด้วยหมู พริกสด และ Spanish หรือจะเป็นเครป wrap สลัด ตบท้ายด้วยค็อกเทลเย็นๆ อย่างวอดก้าเลมอนไลม์ bitter หรือจิบไวน์นำเข้าจากออสเตรเลีย ภายใต้บรรยากาศร้านที่ตกแต่งแนวขรึมปนเท่แฝงกลิ่นอายสไตล์ loft ด้วยการโชว์พื้นผิวของปูนและสแตนเลสที่เป็นโครงสร้างวัสดุ ใครอยากไปนะคะ ไปที่นู่นเลยค่ะ เมกะบางนาคืออาจจะแบบออกนอกเมืองสักนิดนึงนะคะ
ครับ
แต่ว่าไปแล้วรับรองว่ามันคุ้มค่ากับการเดินทางของคุณแน่นอน
ถูกต้อง
เขาอยู่ตรงลานน้ำพุโซนดีนะคะ อยากรู้เวลาเปิดปิดเป็นพิเศษด้วยนะ สแกน QR code ค่ะ
คลิกเดียวรู้เลยว่าอะไรยังไงนะฮะ
ใช่
เอามาถึงร้านต่อไปกันไม่ดีกว่าครับร้านต่อไปเนี่ยมีความพิเศษตรงที่เดิมแล้วเนี่ยเขาเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์
อืม
แบรนด์ What If นะฮะ
อืม
แต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยเจ้าของเขาอยากจะเปลี่ยนที่นี่เนี่ยให้เป็นสถานที่
อืม
hang out ระหว่างเพื่อน
อืม
ก็เลยเกิดไอเดียนะครับเปลี่ยนเป็นร้านอาหารขึ้นมาครับผมถ้าอยากรู้นะครับว่าเป็นยังไงต้องไปดูเลยครับกับร้านนี้
อา
Cafe What If ครับ
คาเฟ่เล็กๆ อารมณ์อบอุ่น ตอบสนองความต้องการที่อยากให้เพื่อนมารวมตัวกัน และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าที่มากันเป็นคู่ คนหนึ่งเดินดูของ ส่วนอีกคนก็สามารถสั่งเครื่องดื่มหรือว่าขนมมานั่งรอได้ ตัวคาเฟ่ตกแต่งมีสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร ใครที่จะมาเป็นแก๊งก็มีโต๊ะยาวไว้รองรับ หรือถ้าอยากจะนั่งชมวิวชิลกับบรรยากาศด้านนอกร้าน เขาก็มีส่วนที่เป็น outdoor รอคุณอยู่ จะสั่งชาแคนเบอรี่อัญชันมาดื่ม หรือเมนูเบาๆโฮมเมดอย่าง Winter Chicken Caesar Salad Grilled Pumpkin Soup ก็แล้วแต่ชอบกันเลยครับ
ที่นี่ครับตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท31นะครับเปิดตั้งแต่8โมงถึง4ทุ่มหยุดวันจันทร์ครับผมก็ไปกันได้ครับ
มาถึงอีกที่หนึ่งดีกว่า ที่เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เอาง่ายๆนะ แค่ขับรถผ่านนะ หลายๆคนก็แบบสงสัยแล้ว เอ๊ะ นี่คืออะไรอะทำไมมีสไลเดอร์
ต้องแบบว่าหันมามองฮะยังไงฮะ
จริงๆจริงๆ ทำไมมีสไลเดอร์อยู่ตรงนี้ มันคือโรงแรมหรือสนามเด็กเล่น
มันคือที่ไหน
ที่นี่ค่ะ The Artel นิมมาน
ครับ
ไปกันเลยค่ะ Boutique hotel ย่านนิมมานเหมินที่พยายามนำลวดลายมาทำลูกเล่นให้สิ่งที่ดูเรียบง่ายอย่างผนังห้องกำแพงกลายเป็นสิ่งสวยงาม มีมุมเก๋ๆตามจุดต่างๆ เพิ่มสีสันให้การเข้าพักน่าอยู่ยิ่งขึ้น ด้วยขนาดพื้นที่อันจำกัด แต่ว่าประโยชน์ใช้สอยเต็มทุกตารางเมตร ที่นี่จึงมีเอกลักษณ์โดดเด่น ช่วยให้แขกที่เข้าพักรู้สึกถึงความอบอุ่นเป็นกันเอง ใครที่ชอบพักแนววินเทจเก๋ๆลองมาเช็คอินพักที่นี่สักคืน แล้วคุณจะหลงรักสไลเดอร์อันนั้นค่ะ ก็ไปแล้วกันค่ะ
อ่า
The Artel นิมมานเขาอยู่นิมมานเหมินซอย 13 ค่ะ
ครับผม
ยังไงไปว่าโทรไปจองกันนิดนึงก็ดีนะ เพราะว่าเขาแบบเป็นแบบเหมือนเป็น
เออ
boutique hotel อะ
อาจจะมีห้องไม่เยอะอะไรอย่างนี้เพื่อความชัวร์ถ้าอยากไปแล้วไม่ต้องแบบว่าเสียอารมณ์อะไรอย่างนี้ก็สำรองที่พักไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ครับผม
จอง ค่ะถูกต้องค่ะ และนี่แหละค่ะคือ 10 สถานที่ที่เป็น Top 10 Newcomer 10 ร้านใหม่ที่คุณห้ามพลาดของเราใน่สัปดาห์นี้นะคะ
ใช
หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันบ้างไม่มากก็น้อย
ถูกต้องนะเรียกว่าครั้งนี้เนี่ยทั้งร้านกินแล้วก็ที่พักเลย
ถูกต้อง
ครับผมก่อนจากกันไปนะครับแน่นอนเลยว่าต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจาก 21 Forever ด้วยครับ
และรวมถึงเว็บไซต์กินดื่มเที่ยวยอดนิยมนะคะกับ edtguide.com ค่ะ
ใช่แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับแต่ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมเลยว่าหาที่กินหาที่ดื่มหาที่เที่ยวห้ามพลาดสวัสดีครับ
ห้ามพลาดสวัสดีค่ะ EDT Top 10 by Travel Channel Thailand